สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีสูตรบราวนี่กล้วยหอมโกโก้มาฝากค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรวีแกนแล้วก็ไม่ใส่ไข่นะคะ เพื่อนๆที่ไม่ทานไข่ก็สามารถทานสูตรนี้ได้นะคะ และเพื่อนๆที่แพ้แป้งก็ทานสูตรนี้ได้ เพราะว่าสูตรนี้เราจะไม่ใส่แป้ง นม เนย น้ำมัน ไข่ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วสูตรนี้เราก็จะได้โปรตีนจากเนยแอลมอนด์ด้วยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ แล้วก็รสชาติคล้ายกับบราวนี่เลยค่ะ ใครชอบช็อกโกแลตก็สามารถใส่ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะใช้กล้วยหอมสุกๆนะคะ ประมาณสามลูก เราจะใส่ลงไปในชามผสมแล้วเราก็จะบดกล้วยหอมให้ละเอียดนะคะ หลังจากที่เราบดกล้วยหอมจนละเอียดแล้วเนี่ย เราก็จะใส่เมเปิลไซรัปลงไปนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกเมเปิลไซรัปแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีส่วนผสมหรือสารแต่งกลิ่นใดๆนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือสารให้ความหวานชนิดอื่นก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเป้ก็จะใช้เนยถั่วแอลมอนด์แบบละเอียดนะคะ แบบไม่มีเกลือผสมนะคะ ก็จะใส่ลงไปนะ ใครจะใช้เนยถั่วก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ อย่างที่เพื่อนๆรู้นะคะ ประโยชน์ของโกโก้เนี่ยก็มีมากมายเลยนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยกำลังลดความหวานเนี่ยก็สามารถตัดเมเปิลไซรัปออกไปได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เลยก็ได้ แต่ที่ใส่ลงไปเล็กน้อยเนี่ยเพื่อที่จะไปตัดรสขมของโกโก้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหวานเนี่ยสามารถตัดทิ้งได้นะคะ หลังจากนั้นก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เวลาคนส่วนผสมของขนมเนี่ยนะคะ อย่าคนจนเละ ไม่ต้องคนจนเป็นแบบว่าเนื้อเหมือนแบบเอ่อเนื้อของแป้งเค้กนะคะ คนแค่ให้พอเข้ากันก็พอนะคะ หลังจากที่เราคนทุกอย่างพอเข้ากันแล้วนะคะ เป้ก็จะชิมรสชาติของขนมก่อนนะคะ ว่าเป้จะเติมหวานอีกไหม หรือว่ารสชาติพอดีแล้วนะคะ ในวันนี้รสชาติก็พอดีเลย เป้ก็ไม่ได้เติมอะไรเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์นะคะ ให้เพื่อนๆลองด้วยกระดาษไขนะ สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าทำไมเป้ต้องขยุ่มขยุ่มกระดาษไขก่อนที่จะนำไปวางบนพิมพ์นะคะ ที่เป้ทำแบบนี้ก็จะช่วยให้กระดาษไขของเราเนี่ยไม่ลื่นไปทางซ้ายทีหรือขวาทีนะคะ ก็จะช่วยให้เขา อยู่กับที่ได้ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทส่วนผสมลงไปในพิมพ์เลยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเขย่าเขย่าเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็นำเข้าเตาอบเลยค่ะ วันนี้นะคะเป้อบเป็นเวลา สี่สิบ นาทีนะคะ ให้เพื่อนๆอบ สี่สิบ นาทีหรือ สี่สิบห้า นาทีก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่แต่เตาอบแต่ละบ้านนะคะ ให้ตรงกลางขนมออกมาสุกก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะพักให้เย็นสนิทเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำออกจากพิมพ์นะคะ เราก็จะมาตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ จะบอกนะคะว่าเพื่อนๆขนมสูตรนี้ ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็รสชาติใกล้เคียงกับบราวนี่เลย คือสำหรับบราวนี่ที่ไม่ใส่แป้งเนี่ย เป้ถือว่ารสชาติเยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าตัวของเนยแอลมอนด์เนี่ยค่ะ ข้างบนเนี่ยก็จะมีความมันนะคะ แล้วก็มีความหวานของกล้วย มีความขมเล็กน้อยของโกโก้นะคะ ก็ให้รสชาติเหมือนกับเราใช้ช็อกโกแลตชิพเนี่ยค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ช็อกโกแลตชิพหรือว่าใช้พวกธัญพืชใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ ก็มาดู texture กันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นอะไรที่น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็นิ่มด้วยนะคะ ไม่แข็ง แล้วก็รสชาติหวานกำลังพอดีนะคะสำหรับท่านใดที่ลดน้ำหนักอยู่แล้วมองหาขนมคลีนง่ายๆ สูตรขนมคลีนง่ายๆ แล้วก็มีกล้วยเหลืออยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถมาทำรับประทานกันได้เลยนะคะ มาดูอีกรอบค่ะว่าข้างในเป็นยังไง สูตรนี้อร่อยจริงๆนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เป้หวังว่าทุกคนคงจะชอบ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีวันที่ดี แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ